เออทำไมจะเข้าโอ้ไอ้ลูกลูกเหรอกะ
โอ้พะ
โอ้ไอ้ลูกลูกเหรอกะ
โอ้พะละ
เจ้า เอาเงี้ยนี่ก่อนจะป้ามาอยู่มันก็เนี่ยก็ใหญ่แล้วเนาะ
สองคนสามคน
เออมันก็ใหญ่แล้วเนาะ
เอาวะ ไป
อยู่ไหนนี่
ได้เข้าใครออกทีวีก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆเนี่ย
มันล้ม มันล้ม
ต
เดี๋ยวผมแจ๋ผมเอาไปเขียนนะ
ไปหย่อลง
อายุได้ไหนครับยาย
อยู่หลังหย่อลง
หกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
อ่ะอ่ะ
โอ้มันทั่ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าคนนู้นเนาะ
ห้าคนโอ้มัน
ห้าคนโอ้
ปีเก่าหมู่สองจะพอเสีย
นี่นะ มาแดงเนี่ยครับ
ช่วยกันโปรโมทบ้านเฮา
เพื่อโปรโมทกันนี่กับผมจะได้ไม่เอาไม่หรอ ผมทางเลย นี่อย่างนี้ นี่เก้าอย่างก็ป้า
ที่ขนาดตั้ง
มาใช้มาใช้อยู่ใกล้ผมมา มาใกล้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเอาไปเลย
ยายอยู่นี่
หมู่สอง
ยกไฟมันมันครับ
แต่พี่น้องของแป้งเขาก็มาเขียนนะเลขเลขนี้ได้นะ
ยัง เลขสอง
ใจไงวะ
หันเลขสองนี่
มันก็เลขสองอะไรเงี้ยครับ
หันก็เลขสองนะ
เลขสองตัวเดียว
เลขเหรอมีแป้งเหรอ
มีเจ้า
มาให้อยู่ได้เป็น สี่สิบกว่าปีก้าวเลย ล้มเรยก้นปี
ครับ
ก้นแล้วก็หมูจะบ้างปลากมาตักเก็บขึ้นหันใบนะ แล้วรักต่อไปแล้วเนาะ
ครับ แล้วก็
มากลับมาขอเลยของหวยเลือดได้โจกไผ่
แล้วจะเจียวไข่ได้
เจ้าเจ้า